สวัสดีค่ะ พี่ Quen พามาชมลูกหม่อนค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว คือใบก็ต้องเด็ดออกนะคะ เวลาลูกเขาหมดแล้วนะคะ ก็ต้องเด็ดใบทิ้งนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่ติดลูกค่ะ พาชมลูกหม่อน นี่ค่ะ ตกหล่นมากมายค่ะ ฮะ อยู่หน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ ที่นิดที่หน่อยก็พยายามปลูกค่ะ หน้าฝนนะคะ หน้าฝน เห็นไหมคะ ฝนก็ทำท่าจะตกค่ะ ฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝนตกแล้ว พาชมลูกหม่อนสุกเต็มต้น โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ Thank you, terima kasih, kamsia ค่ะ Kamsia ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว